มาวันนี้เรามาอยู่ในแบบซอมบี้ในเกม Roblox งั้นฉันขอ spawn อันนี้ละกัน spawn car spawn สิเฮ้ย spawn เอาคันนี้ได้ รถอะไรวะเนี่ย เป็นรถที่ก้นไม่ดูดีเลย อ้าว เฮ้ย ไม่ ไปโอ้โหนี่มันซอมบี้ ซอมบี้ในแพนเวียซอมบี้ด้วยว่ะโอ้ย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  อุ้ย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 กระเด็นออกจากรถเอ๊ะ ไม่ อะไรวะ ลูกบอลเก้งไปแล้ว แล้วฉันจะทำยังไงล่ะเนี่ยแบะ ตาย นี่ สปอนค่ะ ไม่ฉันต้องเป็นคนขับ แกไม่มีสิทธิ์เป็นคนขับ ไปทลายไปเลยมึงไปแล้ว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  ไปไหนล่ะนั่นนะไปไหนไปไหน ทิ้งลูกบอลก่อนไป สลายโต โอ้ อะไรวะเนี่ย นี่เอารถคันนี้ดีกว่า เดี๋ยวมันต่างกันยังไงเนี่ย เอาอะไรเนี่ย สปอน โอ้ย อ้าวหูกระจาย spawn truck ใช่จะใช้รถคันนี้แหละ เป็นรถที่พาเราไป เร่งความเร็วไปเรื่อยๆรถอืดมากอืดมากรถ ยังอืดเลย แล้วจะมาสปอนทำไม มันขับไม่ได้โว้ย ไม่ไหวแล้ว มันนี่ดิไม่ต้องขับได้ลงรถเนี่ยลงไปเองไป นี่ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว ฉันไม่ไหวกับพวกแกแล้วฉันจะลงไปเอง ฉันจะลงไปด้วยศพด้วยล่ะ เอ๊ะ ลงไป อ้าวอะไรอีกวะเนี่ยน่ารำคาญว่ะ หมา เนี่ยรถนี่มาเลย นะมันจะมาแย่งอีกแล้ว เอาเข้าไป นี่โง่ ไปตายด้วยกันไป ไป ไอ้โง่ ไอ้งั่ง เมื่อไหร่จะลงไปได้สักทีวะเนี่ย ไม่ต้องพูดมาก ก็มี ไม่ฉันไม่รอใครทั้งนั้น ฉันไม่รอใครทั้งนั้น ไปแล้วไปแล้ว วัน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  โว้ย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 ลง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  ไปไปลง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 ไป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  ลงไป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 ไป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  อะไรปะอะไรอะไรเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น ลูกบอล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  ไม่ไม่เอะ อะไรวะเนี่ย ไม่ฉันไม่ยอมหรอกนะ ไม่ รถฉัน ไปออกไป อะไรอะครับเพชรไป ไป ไป ตามหน้าจอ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  ไป อะไรวะ แบบนี้เล่นยาวแน่เลย มันนี่สปอนค่ะ มันไม่สปอนซะด้วย แล้วตำรวจไม่เอา ไม่เอารถเมล์ เอารถอยู่ไหน สปอนสิ ไม่ ไปแค่ฉันคนเดียวก็พอแล้วมาชวง มันน้ำหนักเยอะ ไป ไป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  ไปเลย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  เอาเป็นว่าเราเปลี่ยนแมปดีกว่า เอาล่ะแล้วเราก็มาถึงแมปสุดท้ายของวันนี้แล้ว นั่น ก็คือแมป Broken Bone เวอร์ชันกระดูกหักเห็นกระดูก ทุบๆหน่อย กระดูกโอ้โหเป็นสีดำเลย ถึงกับเป็นสีดำ Get up โอ้ย get up get up get up ก่อนโอ้ย เราสามารถเลื้อยได้ด้วยนะ นี่เลื้อย ได้ ลุกขึ้น โอ้ กระดูกโอ้อ่อนแรงทั้งตัวเลยจ้า ไม่ เราจะมาลองคอนี่ก่อน ไม่คอมันแรงเกินไป จะต้อง ขึ้นบันได ขึ้นบันได ขึ้นไปแล้วขึ้นบันไดแล้วทำอะไรต่อ ขึ้นบันไดแล้วก็ตกลงมาเอาไม่ตกเว้ย งั้นอันนี้ก็ได้ เฮ้ยอันนี้ มีอะไรอ่ะ มีหลุมด้วยอ้าว ตกหลุมไม่ ฉันจะไม่ลงหลุมเด็ดขาดเลยอ่ะ ไม่ลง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 โอเค นี่อะไรไส้กรอก ไส้กรอกมาทำอะไรตรงเนี้ย ไส้กรอก ไส้กรอกขยับได้ มันนี่อะไรอะรอยแยกอะ รอยแยก ของข้อต่อ วันนี้จะเล่นหมดไหมเนี่ย first person ด้วย อ้าว แล้วทำไมหัวฉันหายเนี่ย ทำไมหัวฉันหาย ใครก็ได้บอกฉันทีว่าทำไมผมฉันหาย แต่ก็ช่างมันขึ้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 นปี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 นโยโยปีน ดึง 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 จ่อม กระดูก เฮ้ยตรงนั้นมีอะไรด้วยอ่ะ อ๋อไม่มีอะไร เดี๋ยว อ๋อ เป็นแค่นี้โง่ โห ก็ยังเหมือนเดิมนะเนี่ย ไหนขอลงไปหน่อยอันนี้มันคืออะไรโอ้ย อุ้ยโอ้ย โตโห ถึงกับขึ้นเสียงเลย โอ้ ฟังเสียง โอ้ย ไปกระดึบไปกระดึบกระดึบกระดึบเอาลอยเอาลอยลอยฟ้า ไม่ไม่ลอยฟ้า ตายตายตาย มา ลุกขึ้นโอ้โห ตัวถึงกับอ่อนกันเลยทีเดียว โอ้ตัวอ่อนตัวอ่อนอ่อนปวกเปียก อ่อนปวกเปียกโอ้ย อ่อนอ่อนปวกเปียก อ่อนปวกเปียกโอ้ แบนเนต แบนเนตโอเค โอ้ อ่อนปวกเปียกอีกรอบนึง อ่อนปวกเปียก โอ้ยลอยฟ้าลอยฟ้าอีกแล้วลอยฟ้าอีกแล้วอ้าว ไป ยังวิ่งได้อยู่ แล้วเนี่ยอะไรเนี่ยหนูยักษ์ เอา ไม่ ไม่ทำร้ายแกแน่ ตอนนี้ ไอ้เหี้ยเหี้ยเหี้ยไปละ ไป ว่าแต่ผมฉันหายเกิดอะไรขึ้น รีเซ็ตตัวละครก่อน แหละ No งั้นก็ลองค้อนนี่ทุบรูด้วยกันอาจจะดูดีก็ได้นะ จะดีเหรอ โอ้แค่โดนก็ออกปวกเปียกแล้วหนีหนีโอ้ยโดนทุบโดนทุบ โดนทุบไปนิดนึง ไม่เป็นไร โอ้โหโดนปุ๊บโอ้ปวกเปียกเลย ไปทุบมันจังๆ ไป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  ไป ไปการไปการ ทุบ กระทะกระทะช่วยด้วย กระทะ กระทะ โดนกระทะตี ลุกขึ้น ลุกขึ้นโอ้ ให้ลุกขึ้นก่อนไม่ได้เลยหรือไง โอ้โหอ่อนปวกเปียกยิ่งกว่าเดิมอีก เอาไป ไปตรง โอ้ยอ่อน ขาอ่อน ขาอ่อน แค่กระโดดลงมาก็เจ็บแล้วโอ้ย เอาล่ะไปที่เครื่องบินเลยนะ ไปที่เครื่องบิน โอ้ย โอ้ย